มามาเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเราไม่ได้กินละเบ้อนี่ จุ๊บ นะ นี่ โอ้ย กินแล้วไม่เฮ้ยเอา โอ้ยขี้รักเลยตัวนี้ อืมหยุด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 เฮ้ย เบิ้ง โอ้ สารมุนวุ่นวาย สีเอ้ย เห็นอยู่หรือเปล่าเนาะ โอ้ยเอาตัวไหนให้กินกัน ครับหิวนะครับก็หลายวันแล้วไม่ได้เจอ นะครับ โอ้ยพอมาก็กระโดดเอากระโดดเอาเหมือนเดิม เอฟ ซี ทำยังไงก็เหมือนเดิมอยู่ <laughs> อ่านะมาดูก่อนนะครับ เจ้าตัวน้อยนี่ก็กินเอากินเอานะครับ เอฟ ซี นี่ นะครับ ก็มาหลายวันเลย ก็ไม่ได้มาหลายวันเนาะ ครับ เอฟ ซี ทำไมมันมัวจังกล้องของลุงหว่างครับ เอฟ ซี ครับอันนี้ก็มาเอาข้าวให้หมาก่อนนะครับวันนี้ก็จะไปธุระนะครับ เอฟ ซี บ้านแก่งนางโน่นนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวขากลับมาก็จะแวะสวนอยู่นะครับ เอฟ ซี ครับบรรยากาศก็ยังหนาวอยู่นะครับ เอฟ ซี ยังหนาวยังเย็นอยู่ นะครับ ไปดูควายกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ดูควายกันก่อน ควายก็กำลังกินหญ้ากินเฟืองอยู่นะครับ เอฟ ซี อืมนะครับ ครับนี่ก็ควายของน้องชายนะครับ เอฟ ซี เลี้ยงทั้งควายทั้งแพะด้วยนะครับ อ่าลุงหว่างก็ แต่ก่อนลุงหว่างก็ว่าจะเลี้ยงนะครับ เอฟ ซี แต่ว่า ลุงหว่างไม่มีเวลา ที่จะ เลี้ยงดูวัวดูควายนะครับ เลี้ยงน้องตองน้องแหม่มเนี่ยก็ เหนื่อยนะครับ เอฟ ซี <laughs> ครับอันนี้ก็ถ้าจะมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่มัน อ่าลุงหว่างก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ เอฟ ซี ลุงหว่างก็จะอ่าอยู่กับวัวกับควาย นะครับ อ่าเดี๋ยวลุงหว่างไปธุระก่อนนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปของลุงหว่างนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ อ่า เจริญรุ่งเรืองนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอให้เฮงๆ อ่ารวยๆกันทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ